ความเดิมตอนที่แล้วใน The Ultimate Power แผนการของลูเกอร์คือการนำเครื่องสร้างพลังงานแบบใหม่มาประมูล และหลังจากการประชุม ลูเกอร์ได้พบว่ามีอะไรแปลกๆเกี่ยวกับโทมาและโดรา จึงออกคำสั่งให้ผู้พันรอมเมล ส่งกองทัพหุ่นยนต์มาบุกเมืองลิตเติ้ลลีอาเพื่อไล่ล่าโทมา ทางด้านโทมาได้พาเบนเพื่อนใหม่ของเขาไปที่เมืองลิตเติ้ลลีอาแต่ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
ไฟดับ
วันนี้มันซวยจริงๆอ่ะ
เฮ้ย
โอ๊ยมาฝูงมาเริ่มเลยโอ๊ยหนีเร็วหนีเร็วหนีเร็วเร็วหนีเร็วมาแล้วมาจากไหนกันเนี่ย
ท่านครับ หัวหน้าตำรวจหน่วยซีติดต่อเข้ามาครับ
เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้น
ทางนั้นรายงานมาว่าแมลงจากป่าแอนวูดหลุดเข้ามาทำให้ไม่สามารถทำภารกิจที่ได้รับมอบหมายได้ครับ
ไม่ได้ ต้องทำภารกิจให้สำเร็จ หาทางกำจัดแมลงซะ
แต่
ไม่มีแต่ ถ้ากำลังพลไม่พอ ก็ส่งไปเพิ่มอีก2 เท่า ไม่ว่ายังไงก็ต้องจับตัวเจ้าเด็กนั่นมาให้ได้ หยุดนะโทมา
ฟังลุงแจ็คบ้างสิโทมา
โอ๊ย
ลุงเขาเป็นห่วงนายนะ
เชื่อลุงเหอะแมลงมันออกมาเยอะขนาดนี้
ฮะ
ถึงไปที่รั้วก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอก
เฮ้ยลุงรู้ได้ยังไงฮะยังไม่ได้เห็นสักหน่อยรู้ได้ไงว่าช่วยไม่ได้อะฮะ
โอ้ย โอ้โห นี่เรียกใจกล้าหรือบ้าบินเนี่ย
เอ้ย เบนเอ้ย โทมาน่ะบทจะดื้อก็ดื้ออย่างนี้แหละ ใครห้ามก็ไม่ฟังหรอก
อืม ฮะโอ้โห
ฮะ
ฮะ
โอ้ โอ้
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
ฮะ
โอ้
โทมาฉันว่าแบบนี้ซ่อมไม่ได้แล้วละมั้ง
อืม
เฮ้ย แล้วทำไมหุ่นยนต์ตำรวจถึงได้เกรียมอย่างเงี้ย
แปลกแฮะ
ทำไมล่ะครับ มีอะไรเหรอ
ลุงมีลางสังหรณ์ว่ามันจะมีบางอย่าง
ฮะ
หนีเร็ว
ฮะ เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยฮะ ฮะ
หนีเร็ว
โอ้โอ้ย
ฮะ
ฮะโอ้ฮะ ฮะฮะ
ฮะ
เฮ้ย
ไปเร็ว
พบเป้าหมายแล้วครับท่าน
รวบตัวมาให้ได้
ฮะ ฮะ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  ฮะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอ้าเฮ้ย โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย ฮะ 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 อ๋อ เฮ้ยเกือบไปแล้วนะเนี่ย ขอบใจนะโดรา
เฮ้ย ว่าแต่ทำไมพวกหุ่นยนต์ตำรวจต้องมาตามจับนายด้วยอ่ะ
อาจจะเป็นเพราะพ่อของโทมาก็ได้
ฮะพ่อของผมเหรอ
พ่อของโทมาน่ะเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ ครับมาแล้วครับ อ้าวด็อกเตอร์มี อ้าวโทมา แต่ที่มาเนี่ยไม่ใช่แค่จะพาลูกมาเยี่ยมผมใช่ไหม
คือผมมีเรื่องจะรบกวนมันสำคัญมากจริงๆ
พ่อเธอขอให้ลุงเลี้ยงเธอไว้ เพราะถ้าเธอไปกับเขาจะมีอันตราย แล้วก็กำชับไว้นักหนาว่าห้ามบอกใครว่าเธอเป็นลูกเขาเด็ดขาด
ช่วยดูแลโทมาด้วยนะครับ ดูแลตัวเองด้วยนะโทมา สักวันเราจะได้เจอกันอีก
เออ ด็อกเตอร์ อย่างน้อยก็ช่วยบอกได้ไหมว่าด็อกเตอร์จะไปที่ไหน
<laughs> ผมจะไปเมืองโฟโซล่าครับ
อ๋อ
โอ้ เฮ้ย งั้นพ่อของโทมัสก็อยู่ที่บ้านผมน่ะสิ
เรื่องมันก็ตั้ง10 กว่าปีมาแล้ว ไม่แน่ว่าอาจจะไปอยู่ที่อื่นแล้วก็ได้
อ๋อยังไงก็ต้องลองหาดู ผมอยากจะรู้จริงๆว่าทำไมพ่อต้องทิ้งผม
เขาไม่ได้อยากทิ้งหรอก เขาแค่จะหนีอะไรบางอย่างนะ
ฮะ อะไรล่ะครับ
หุ่นยนต์
ฮะ พ่อฉันหนี
ไม่ใช่ หุ่นยนต์มันมากันแล้วอ่ะ
หนีเร็ว
ฮะฮะเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ย
ไปเข้าไปทำไม
เฮ้ย เฮ้ย ไม่แน่เฮ้ ฮะ ขอบใจนะหนู
โทมัสไปที่อื่นเหอะ มันไม่ปลอดภัยอ่ะนายเอาร่มนั่นช่วยทุกคนไม่ได้หรอก
ฮะแล้วไงอ่ะจะให้หนีไปเฉยๆเหรอฉันทำไม่ได้หรอก
แล้วโทมัสจะทำยังไง
ฮะ ลุงกับเบนไปหาที่ซ่อนแถวนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวผมมา
เออ นี่เบนไปกับโทมัสด้วยสิ
เฮ้แต่
ลุงน่ะดูแลตัวเองได้ ไปกันเถอะ
ฮะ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  ฮะ
ฮะ บ้านใครเหรอโทมัส
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
เอ้า แล้วเขามาทำไมอ่ะ
มาหาไฟ
ไฟเหรอ
เดี๋ยวนะ อ๋อเอ๊
ฮะ ยังไง
ฮะฮะอ๋อฮะ
ฮะ ฮะ
ฮะนี่ถ้าฉันบอกให้วิ่งก็วิ่งเลยนะ
หา โทมัส เขาห้ามเอาของแบบนั้นใส่เตาอบนะเดี๋ยวมาจ้า
วิ่ง
ฮะ
เฮ้ยโอ๊ย
ไง
โทมัส
ฮะ ฮะ
ไง
เฮ้ย เฮ้ยโดราเบนเป็นไรหรือเปล่าอ่ะ ฮะ เฮ้ย โอ้ย ฮะ ฮะ เฮ้ย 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 โอ้ย ฮะตามขึ้นมาเหรอ นี่ ไขก่อน นี่ฮะ ฮะอ๋อเฮ้ยอ่ะฮะนี่ ฮะ ฮะ ฮะฮะ
จับได้หรือยัง
ท่านมาพอดีเลยดูเองสิครับ ตอนนี้พวกมันเป็นลูกไก่ในกำมือของเราแล้ว
งั้นจะรออะไรจับมันสิแล้วจับดรอยของมันมาด้วย
จัดการเป้าหมายได้เลย
ฮะเฮ้ยฮะฮะ
โอมาทางนี้
ฮะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮะ ฮะฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮึบเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 ลุงแจ็คไปหลบก่อนฮะเดี๋ยวผมล่อพวกมันเอง
เฮ้ย หยุดนะ
โอ๊ยโอ๊ย ฮะ ลุงแจ็ค ฮะ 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 ฮะลุงแจ็ค
โทมา
ฮะ
รีบหนีสิ
ฮะ ฮะ
โท มาลุงบอกให้หนีไง
ผมจะทิ้งลุงได้ยังไงฮะลุง
ไม่ใช่ทิ้งแต่มัน ถึงเวลาที่เราต้องจากกันแล้วโทมา
ไม่นะไม่นะลุงแจ็คลุงอย่าพูดแบบนี้ดิ
ฟังนะโทมา ดูแลตัวเองดีๆนะ อย่าใจร้อนอย่าวู่วามล่ะ ลุง คอยดูอยู่นะ
โอ้ ลุงแจ็ค ฮะ
ฮะเฮ้ย โทมาเฮ้ยพวกมันมาอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ฮะ ฮะ
ฮะ
เฮ้ยโอ้โดรา เฮ้ยโอ้ย
เกิดอะไรขึ้น
เจ้าดรอยของเด็กนั่นมันใช้อะไรไม่รู้เล่นงานเราอีกแล้ว
โอ้ย ฮะ เฮ้ย โอ้โดรา นายทำได้ยังไงอะ
เฮ้ย
ฮะ
อย่าเพิ่งถามกันตอนนี้เลยนะรีบหนีเหอะเดี๋ยวพวกหุ่นยนต์นั่นก็ยกโขยงกันมาอีกหรอก
โอ้แต่ว่าลุงแจ็ค
เฮ้ยเดี๋ยวฉันจัดการเองนะ
ฮะ ฮะ ลาก่อนครับลุงแจ็ค
ไปกันเถอะโทมัส เฮ้ย หนีไปไหนกันดีล่ะ
จะว่าอะไรไหมถ้าฉันอยากให้นายพาไปเมืองแห่งทะเลทราย
หา หรือว่า
ฉันจะไปตามหาพ่อ
ไป
ใช้กำลังพลเป็นร้อยแต่หาเด็กกับหุ่นกระป๋องจิ๋วนั่นไม่เจอ พวกคุณทำงานกันยังไง ครั้งนี้ผมไม่รอบคอบเอง แต่ครั้งต่อไปผมไม่พลาดแน่
จริงเหรอ
ต่อให้สุดล่าฟ้าเขียว ผมก็จะจับมันมาให้ท่านให้ได้ ฉันจะรอดู
The Ultimate Power สัปดาห์หน้า
ดรอยนี่มัน
ไอเด็กที่ถูกทำลายบ้านเกิดมันจะหนีไปไหนได้ ถ้าไม่ใช่บ้านเพื่อนคนเดียวของมัน
โทมาได้ตัดสินใจออกเดินทางไปยังเมืองโฟโซล่าเมืองแห่งทะเลทราย ในการเดินทางครั้งนี้พวกเขาจะปลอดภัยหรือไม่ และเมื่อได้พบกับกลุ่ม FER เขาจะเป็นมิตรหรือว่าศัตรู ติดตามได้ในสัปดาห์หน้า